สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Traptrix ครับ แต่ว่าก็ไม่มีมอน Traptrix ขึ้นมาเหมือนเดิมนะ แปลกใจมากๆครับเพราะมอนนะใส่เยอะนะ แต่ว่าพอเล่นจริงอะมอนไม่ค่อยขึ้นครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าโชคดีครับที่มีเป็น โฮลูเทียคู่กับพาเลเอ็กซีนะทำให้ตอนนี้เราจะอยากเล่นได้ เพราะว่าสเปย์โฮลูเทียไปแล้วก็ลิงก์สเปย์พาเลเอ็กซีเล่นต่อได้นะ แต่เริ่มก่อนครับไม่มี hand trap นะ แต่ว่ามีเป็น Gravedigger ครับ แล้วก็เป็น Floodgate ด้วยเอามาช่วยให้เราแบบหยุดบอร์ดเขาได้นะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ เซตเป็นโฮลูเทียครับ แล้วก็เปิดเลย ทิ้งครับ ทิ้งโฮลูเทียนะ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขารู้ครับว่าเรามีกับดักอะไรบนมือนะ เพราะโฮลูเทียมีเฟกในหลุมด้วย ก็โดนแม็กซี่ครับ ค่อนข้างลำบากนะ เพราะว่าชิ้นนี้ก็ไม่มี แล้วถ้าเกิดเราเล่นต่ออย่างเงี้ย สเปนนี่1ละ ลิงเซล่า2ครับ พาเลซี3สเปเพื่อนมัน4เอ็กซีต่ออีก5ครับ จั่ว5ใบนะ คือถ้าจั่ว5ใบแพ้แน่ๆยังดีครับที่เรามีกับดัก2ใบนะ ที่ว่าเก่งประมาณนึงด้วย ก็เซต2ครับ แล้วก็ผ่านเลย ไม่ต้องไปสนครับ แล้วก็ภาวนาว่ากับดักของเราจะเอาอยู่นะ เพราะตัวนี้ป้องกันเยอะด้วย 2004 น่าจะได้ลุ้นอยู่นะ เข้า turn เขาครับ ใช้เป็นอาบังครับ อาบังก็ให้เราเลือกดาวครับมอน1ถึง12นะ แล้วก็เขาจะเปิดหัว deck ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอมอน ถ้าเกิดเราทายดาวถูกอะตัวที่ดาวทายถูกครับจะตกลงหลุม แต่ถ้าเกิดทายผิดครับจะสเปรย์มาขึ้นบอร์ดนะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าอะไรครับ เราจะเดา4ไว้ก่อนนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะมีมอนเลเวล4ไงนะครับ ดาวเลเวล4แล้วก็เปิดเป็นฟิวชั่นครับ แล้วก็เปิดเจอเป็นเมอร์ริวนะใบที่2ก็ทายไม่ถูกนะครับ สเปรย์เป็นเมอร์ริวขึ้นมา เมอร์ริวก็ได้เทคเลยเมื่อ normal หรือสเปรย์โม่3ใบ เป็นทีละเมนต์นะ ที่มีชี้นิ้วด้วยอบัง แต่ว่า deck ใส่แค่ 40 ใบนะ ก็แปลกๆเหมือนกันนะ เพราะอบังมันค่อนข้างเสี่ยงดวงนะ โม่3ใบครับ เป็นแบร์โฮนิ่ง เป็นมาเชนเซคันแล้วก็เป็นไลนิ่งสตอมฮะ ก็เหมือนจะเป็นทีละเมนต์ผสมกับพวกแบนเดดนะ แล้วก็มีเป็นมาเชนด้วยเพราะพวกนี้ธาตุมืดใช่ไหมล่ะ ออกเป็นดาร์กลอได้ ดาร์กลอก็เก่งนะอาบังใบที่2ครับ2ทีเลยนะ ตรงนี้เมื่อกี้เราทาย4ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนบ้างครับ ทายเลเวล1เลย เพราะว่าโอกาสที่เขาจะมีมอนเลเวล1มันก็น้อยนะ ให้เขาสเปรย์ออกมาดีกว่า พอแรงเหลือของเล่นนะ เหลือเป็น Floodgate กับ Gravedigger เปิดเป็นชี้นิ้วครับ เป็น Lightning Storm แล้วก็เป็นมาหนองน้ำ ตัวนี้เมื่อกี้เราทาย1ใช่เขาเปิดได้3ก็คือสเปรย์มาหนองน้ำขึ้นมา ทีนี้เขาก็ tribute นะครับ แปลว่าเปิดไม่ได้ดั่งใจนะ ก็ถือว่าโอเคแหละ ที่ว่า ไม่โดนเยอะมากนะ เขา tribute ครับ ลงเป็นใครก็ไม่รู้นะ deck Tearlaments tribute ลงนี่แปลกนะ ไม่รู้เป็นตัวอะไรเลย เข้าเถอะครับ แต่ก็ดีครับที่เขาไม่มีปัญญาตีแล้วนะ จั่วชีนิ้วครับ สู้ Tearlaments ชีนิ้วก็ถือว่าเก่งครับ ชีนิ้วกับเกมดิกเกอร์ก็คือ2 negate แล้วเวลาสู้กับ Tearlaments เราก็เมื่อกี้โดนแม็กซี่หยุดไปนะครับไตเราก็เล่นต่อเลย ลิงก์เป็นเซล่าครับ แล้วก็สเปรย์เป็น พาเลกซี พาเลกซีครับ สเปรย์เพื่อน แล้วก็เอ็กซีต่อเลย ออกเป็นพิงกีคูล่าครับ อันนี้ก็เอาไว้สู้ Tearlaments เหมือนกันนะ เพราะว่าเวลาพวก Tearlaments มันตกหลุมด้วยเฟกการ์ใช่ปะล่ะ ไอพิงกีคูล่าเนี่ยจะเอาตัวที่ตกหลุมเมื่อกี้มาเสียบเป็นไส้ครับทำให้เขาสั่งฟิวชั่นไม่ได้นะ ตรงนี้เราก็จะมีของขวาง Tearlaments ถึง 3 อย่างเลยนะ ได้ถอด search ด้วย พอถอด search เสร็จปุ๊บ เซล่าก็เอฟเฟกติดอีก ฟาร์มของรัวๆครับ search เป็นมามิโลนะ เพราะมามิโลก็ลง search หลุม เอาเพิ่มของอีก ตรงนี้เอาเป็น Time Space นะครับ เพราะว่า เวลาเขาเล่นเงี้ย เขาจะ ลงเป็นคีคาร์ลอสก่อนใช่ไหมล่ะ และคีคาร์ลอสโมฟิวชั่นเป็นลูคาร์ลอส พอลูคาร์ลอสลงปุ๊บ เราก็เปิด Time Space เนี่ยครับ รีมูฟทิ้งเลย เอ้ย เตะกับ deck ครับ แต่ว่าไม่แน่ใจจำไม่ได้นะว่าลูคาร์ลอสมัน negate อะไร น่าจะ negate effect มอนหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยแหละ แต่ว่าใบนี้น่าจะฆ่าได้นะ ก็คือลูคาร์ลอสกลับ deck ไปเลย มันก็จะไม่สเปรย์กลับมาแล้ว ลงเป็นมามิโลครับ search เป็น Traptrix Hole Nightmare ครับ ก็ถ้าเกิดมีมอนฝั่งข้ามสเปรย์และใช้เฟกก็ negate แล้วก็ทำลาย เป็นการขัดอีกนะ พอเรารู้ว่าเขาเป็น deck อะไรเงี้ยเราก็เอากับดักที่เราเตรียมไว้ครับ เอามาเรียงเลย ก็จะมีของเยอะๆนะ ตีทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ตีตัวข้ามนะ เพื่อเช็คดูว่ามันคือใครนะ ก็เป็นชาดอครับ มีผสมชาดอด้วยนะ ถ้าเกิดโดนตั้งเป็น ไอวินด้าครับจะลำบากเพราะ deck เรามันสเปรย์หลายทีใช่ปะล่ะ ก็ตีไปครับ หัวแตกนิดหน่อยก็ไม่น่าสนใจครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตีอ่ะ เข้า turn เขาเขาก็ flip มาจั่วอยู่ดี จั่ว2ทิ้ง1ทิ้ง1ครับ ทิ้งเป็นเคลเบกนะ เคลเบกโม่5ตรงนี้เป็น damage step ครับ เราก็เลยเปิดใช้ชี้นิ้วชี้เคเบกทิ้งไม่ได้นะ ก็โดนโม่ไปครับ แล้วก็ไปลุ้นเอา แต่ว่าของเราค่อนข้างครบนะ เรามี เกมดิกเกอร์อยู่แล้ว แล้วก็มีเป็นพิงกิคูล่าด้วย โม่5ครับ ขอเราโดนเป็นแมลงหน้าแตกต่างนะ แต่ว่าเวลามอนโดนโม่เยอะจะดีนะ เพราะว่าเรามี โฮโลเทียสละอยู่ เท่าไหร่1ใบในนี้แล้วก็อีกใบ อยู่ไหน มี2ใบไหมคะ นี่2ใบ remove สเปรย์เพื่อนได้ครับ ก็ทำให้เรามีตัวเลือกมากขึ้นนะ ฝั่งของเขาจะมีเป็น ชีนิวครับ ชิเลน เคลเบก เคลเบกนี่ใช้ไปแล้ว once per turn มั้งรู้สึกเทคโม once per turn ก็คือไม่ได้โมต่อละ จะโดนเป็นชิเลนครับ ชิเลนสั่งฟิวชั่นได้นะ แต่ว่าเราเตรียมของไว้ครบแล้ว ไม่มีปัญหา โฮลูเทียครับรีมูฟชุบเพื่อน อันนี้เป็น turn เราอยู่นะ battle พอเดี๋ยวเราจะ AC ต่อครับ main 2ออกเป็นลาเฟเซียนะ ลาเฟเซียก็จากที่เรามีของขาดเขาอยู่ประมาณ 4-5 ก๊อกอะไรเงี้ย ถ้าเกิดผิดพลาดจริงๆเราก็ยังมีลาเฟเซียครับเอาไว้ ถอดไส้แล้วก็เปลี่ยนเป็นหลุมมูฟเพื่อเคลียร์มอนนะเผื่อเขาเรียกมอนใหญ่ออกมาที่อยู่นอกแผงของเรา ก็จะเคลียร์ได้ประมาณนึงแหละตรงนี้น่าจะแน่นใช้ได้ละ เซตชี้นิ้วครับแล้วก็ผ่านเลย เธอเขาจั่ว โดนเป็น Dark Ruler ครับ ช่วงนี้คนกลับมาใช้ Dark Ruler เยอะมากๆนะ พอตอนนี้โดน Dark Ruler ปุ๊บ3ตัวเราก็นิ่งเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเรายังเตรียมกับดัก5หน้าเอาไว้สู้กับเขา แล้วก็ยังมี โฮลูเทียครับรีมูฟมาในหลุมสเปรย์เป็นพูติก้าพูติก้าสเปรย์รีมูฟการ์ดเขาได้1ใบ ก็น่าจะพอเอาอยู่นะเพราะเรามีของเยอะมาก เอฟเฟกของเรโดฮาร์ดครับโม่เป็นชิเลนนะ ชิเลนจะสั่งฟิวชั่นครับ แล้วก็ใบแรกเลยเกมดิกเกอร์ครับ ถ้ามีการใช้เอฟเฟกในหลุมหรือบนมือ negate และยิง life เข้า 2,000 ยิงเลยปึ้ง 2,000 ไอ้ 2,000 เนี่ยดีมากๆนะเพราะว่า deck เรามันเป็น deck control หนักหนาประมาณนึงแหละแล้วมันเร่ง damage ยากครับเร่ง damage ให้ถึง 8,000 นะยากนะแต่ว่าเร่ง damage ให้ถึง 6,000 น่ะพอเป็นไปได้ เอฟเฟกของเซล่าครับแต่ว่ามันโดน negate นะ ก็ไม่ได้อะไรครับตรงนี้เขา chain เป็นฮานิสครับ ฮานิสจะสเปโมนะสเปโมครับเราก็ปล่อยเขาโมไปโมเป็น ใครเนี่ยเพื่อนมางนอนน้ำเหรอ เอฟเฟกต์คล้ายๆกันนะ แล้วก็เป็นอูราลาครับแล้วก็เป็นอารูเบอร์มีอารูเบอร์ด้วยอารูเบอร์มาถึงแล้ว แล้วเขาใช้ต่อเป็นแบดอินเลครับจะชุบนะ ตรงนี้จะชุบอารูเบอร์ครับเราก็ชี้นิ้วครับชี้อารูเบอร์ทิ้งไปเลย รีมูฟไม่ให้ไบเลใช้งานได้นะ แล้วเขา battle เลยครับตรงนี้เซล่าจะโดนตีตายนะเพราะว่า ลาเฟเซียที่มันป้องกันเซล่าอยู่โดน negate นะก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวชุบใหม่ ตั้งตีนะครับเพราะว่าพลังโจมตีเยอะกว่านะ เข้า turn ครับ จั่วเลยจั่วเป็นทานเซียนนะทานเซียนก็พอได้มั้งเพราะว่ามอนเราน่าจะพอสู้ไหวแล้ว ใช้โคลูเทียเลยครับรีมูฟครับชุบเซล่าตัวเมื่อกี้ขึ้นมา แล้วก็เฟกของพิงกีคูล่าครับ ถอด search เป็นไดโอเนียครับเพราะว่าไดโอเนีย summon ชุบเพื่อนได้ทำให้เรามีมอน2ตัวไปเอ็กซีเล่นต่อได้ เซล่าครับเอฟเฟกเอาหลุมมาเซตตรงนี้เป็นเทอริฟายนะครับเพราะว่าเทอริฟายมันมีเทคทั้งทำลายบอลบอร์ดแล้วก็ รีมูฟหลุมได้ด้วย ถ้าเกิดเป็นพวก ลูคารอสเนี่ยเปิดปุ๊บทำลายลูคารอสลูคารอสจะชุบมันมีเทคได้รีมูฟหลุมด้วยครับเราก็ตามไปรีมูฟคีไอ้ลูคารอสทิ้งเลย ทำให้เขาชุบไม่ได้นะ Summon ไดโอเนียครับ ชุบเพื่อน ชุบเป็นพูติก้าครับ และพูติก้าจะรีมูฟออกตัวหนึ่งนะ เพื่อที่พิงกีคูล่าครับ จะได้เอามาเสียบเป็นไส้เลย เอาเป็นฮันนี่ครับรีมูฟออก พิงกีคูล่าครับ เอามาเสียบนะ แล้วก็อีกซีครับ เป็นสปริงแกนจรวด เดี๋ยวจะทำซุดมาช่วยตีนะให้มันแรงๆ ไม่ใช่สิ ทำเป็นซาการ์ดเอามาตี แล้วค่อยเป็นซุดไว้ control board ตีเลยครับ ตีซ้ำไปอีก แล้วก็เซราตีปิดนะ เมน2ครับ ออกเป็นซุดเลย ตรงนี้เราก็ดีป้องกันมากมายครับ เดี๋ยวเซตทานเซียนด้วย ก็จะมีเป็น ฟัดเกตนะ ถ้าเขาลงตัวใหญ่มา แล้วก็มีทานเซียนครับ คอยใบ มีเป็นโฮไนท์แมนนะ ถ้าเกิดมีการใช้เฟกกันในเกตทำลายได้ มีเทอริฟาย มีไทม์สเปซ แล้วก็มีเป็น ลัฟเฟเซียครับ เป็นอะไรก็ได้ แล้วก็ยังจะมีซุดครับ เอาไว้แก้เวลาสุดท้ายจริงๆครับ ถ้าโดนของหนักจริงๆอ่ะ ก็จะมีซุดคอยช่วยสุดท้ายนะ บอกของเยอะมากครับ การ์ดเรา9ใบครับ เขาจั่วมาเป็น2ใบมาสู้ของเรานะ เอฟเฟกของพูติก้าครับ สเปรย์คืนนะ ตัวนี้เป็นสเปรย์นะครับ เอฟเฟกของอารูเบอร์เลยได้ใช้นะ อารูเบอร์จะ search ครับ ตัวนี้เราต้องการจะเคลียร์ทิ้งเลยครับ เราก็ใช้ Nightmare ครับ negate แล้วก็ทำลายเลย เคลียร์ทำลายครับ แล้วก็เอฟเฟกของพิงกี้คูล่าครับ เอาตัวที่โดนทำลายเมื่อกี้มาเสียบเป็นไส้ได้ เอามาอมไว้ก่อน เผื่อเขามีเอฟเฟกชุบอะไร normal เป็นเมอร์ริวครับ เมอร์ริวก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะของเราเยอะมากๆนะ ทาเซียนครับ ใบเลย negate ครับ ทีนี้ก็เรียบร้อยครับ ถ้าเกิดได้เริ่มก่อนเงี้ยแล้วบอร์ดเราติดอ่ะ มันก็จะดีนะ เพราะว่ามันจะแบบฟาร์มมาเต็มบอร์ดครับ ทั้งแถวหน้าแถวหลังของขวางของอะไรเต็มไปหมดเลย ในขณะที่เรายังเหลือท่าขาดอีกประมาณ 4-5 ท่าครับ เขามีการแค่2ใบยังไงเขาก็เอาเราไม่ได้นะ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Tearlaments เมื่อกี้นะครับ ก็เป็น Tearlaments ครับ แต่ว่าผสมเป็น engine ของอารูเบอร์มาด้วยนะ เป็นอารูเบอร์กับอาบาสครับ เพื่อเล่นเป็นแบบฟิวชั่น ก็คงอาศัยแค่ว่าถ้าเกิดขึ้น Tearlaments ก็เล่น Tearlaments ถ้าเกิดขึ้นเป็นอารูเบอร์ก็เล่นอารูเบอร์ครับ เพราะว่าตัวยืนบอร์ดมันค่อนข้างเก่งนะ ถ้าเป็นอารูเบอร์ก็ยืนบอร์ดก็เป็นพวกมิลเลเจตถ้าเป็น Tearlaments ก็เป็นท่าปกติ แล้วก็มีเป็นมาเชนเซคันด้วย แต่ที่ไม่เข้าใจก็คือไออาบังเนี่ยครับ มันดีสำหรับ deck นี้จริง ๆ หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวดู list deck ครับ ใบแรกครับเป็นแม็กซี่ครับ เป็นเมอร์ริวเป็นมาหนองน้ำ ไอ้นี่โดนแบนเหลือ1ใบนะครับ ก็เลยใส่ ไอ้ตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งเพื่อนมาหนองน้ำ เป็นวัตถุดิบแทนฟิวชั่นได้เหมือนกันครับ แต่มาหนองน้ำนี่มันเหมือนจะ ทิ้งมันจากมือ search fusion ได้ด้วย ก็จะเก่งกว่ากันนิดนึงนะ ถัดไปก็เป็นอุลาระครับ3ฮันนิส2อันนี้ก็เพื่อนมาหนองน้ำ อัลบัสครับ แล้วก็อารูเบอร์ ชิเลน2เรโนฮาร์ด1เคเบก2ครับ แล้วก็เป็นอากิโด ชาดอบีนะ เอาไว้เล่นเป็น วินด้าครับ ฟิวชั่นอาบัง3ครับ เป็นดาร์ครูเลอร์เลยนะ เอาไว้แก้บอร์ดนะ ตอนนี้มันน่าจะเป็นช่วงที่เขาฮิตเล่นแผงหลังกันมากกว่านะ ไม่รู้ดาร์ครูเลอร์มันในเกรดอะไร แต่ว่า Lightning Storm 3นี่คือแบบสตรีนเลยนะ คือ ฮิตเล่นหลังกันก็ใส่ Lightning Storm เนี่ยครับ ดีที่สุดละ เคลียร์หลังได้แบบง่ายๆเลย ถัดไปก็เป็นแบรนด์ฟิวชั่นครับ ก็เป็นเซตของอารูเบอร์นะ มาเชนเซคันครับ ทิ้งมือ1ใบ เปลี่ยนมอน1ตัวเป็น มาร์คฮีโร่แต่ว่าท่าต้องตรงกัน ในที่นี้เขามีใคร นี่ครับดาร์กลอพอพวกนี้มันเป็นธาตุมืดนะธาตุมืดหมดเลย ก็เปลี่ยนเป็นดาร์กลอมายืนบอร์ดได้ครับดาร์กลอก็ทำให้ได้เปรียบนะ ในสมัยนี้ ถัดไปก็จะเป็นชีนิวครับชีนิว2แบนโอเพนนิ่งอันนี้ก็อยู่ในเซตนะแบนโอเพนนิ่งแล้วก็แบนเลส เอ็กต้าก็จะมีเป็น มิเลเนียมไอด้วยนะ ไม่รู้ออกมายังไง เป็น Sacrifice กับ อ๋อก็มอนเอฟเฟกครับ กับพวกมาหนองน้ำนะ ตัวนี้เหมือนจะเก่งนะ เธอละครั้งเมื่อฝั่งข้ามใช้เอฟเฟกต์มอนเตอร์ speed 2สามารถชี้มอนฝั่งข้าม1ตัว หรือหลุมเอามาเสียบได้ แล้วก็ได้พลังเท่านั้น มอนเตอร์ที่ อ๋อ มีชื่อตัวที่เสียบอยู่ไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ ไม่สามารถตีหรือใช้เอฟเฟกต์ได้ ก็ น่าจะมีประโยชน์ในบางจังหวะนะ ถัดไปก็เป็นวินด้าครับ คีคาร์ลอส ดาร์กลอพีเดแพน อัลเบียน ไอเก็บสวย มิลเลอร์เจดลูบิเลียน ลูคาร์ลอส การเดียคิเมล่าครับ แล้วก็เป็นเคลิโดฮาร์ด แล้วก็กาฟาครับ ทีลาเมนกาฟานะ นัมเบอร์60ถอดไส้ชุบ แล้วก็มีเป็นสปินด้วย สปินเนโมใคร มาใช้เลเวล2ค่ะ เลเวล2มีใครบ้าง มีแค่เมอร์ลิว กับแม็กซี่เงี้ยเหรอ แปลกๆเหมือนกันนะ ก็คงมีท่าเรื่องของเขาละมั้ง ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck Tearlaments Branded นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ